สวัสดีครับผมฮิวสี่ห้าสี่ห้านะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft Let's Play Part สองกันอีกแล้วในไลฟ์สดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกัน ต่อจากคราวที่แล้วที่ ผมไปบนภูเขาแล้วก็อยู่บนบนบนภูเขาเซฟบนภูเขานะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะมืดแล้วครับท่านผู้ชม ดูนั่นสิครับ ผมอัปเดตเวอร์ชันแล้วไม่แลกแล้ว เมื่อวานเวลาหมุนมันกระตุกมากนะครับ คนมาดูยังว่า ผมนอนไม่ได้อะไม่มีเตียง แล้วฝนก็ตก เดี๋ยวตอนเช้าค่อยไปหาทำเลสร้างบ้านกันนะครับ โอ้โห ฝนลงมาอย่างกับเลเซอร์เลย แตงโมกับของอยู่ที่เดิม และตัวเราก็อยู่ที่เดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอ้ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ไม่เปิดสูตร ผมไม่เปิดสูตรด้วยนะ ไม่กล้าลงไปวะ มันมืด ผมไม่กล้าลงไปเลย ดูดิ โห ข้างล่างไม่อยากนึกสภาพว่าจะเจออะไรบ้าง อืม อยู่ที่นี่ก่อนแล้วกัน ที่พัก ที่พักชั่วคราว เพราะเดี๋ยวตอนเช้าลงไป ผมจะเดินตามไหมเนี่ย ตามลำธารไป แล้วก็อาจจะอาจจะเจอที่โล่งก็ได้ เพราะว่าสัญชาตญาณ ตอนที่ผมเคยเล่นมาครับ ก็ลอง ลองแล้วเคยเจอด้วย ที่โล่ง หลงป่างี้แหละ แล้วเจอที่โล่งครับ ดูซิว่าผมจะหาทำเลสร้างบ้านนะสอง ชุบ กระโดดเลย ผมเป็นทาสาน โอ้ย อะไรเขียวๆนะ ค่อยไปตอนเช้าดีกว่า เฮ้พูดไปกี่รอบแล้ววะ จะไปตอนเช้า อืม ทัศนียภาพใน Minecraft เวลาฝนตกนี่มองยากว่ะ ไม่ คนดูยังไม่ดูเลย นั่งบ่นไปกี่นาที นั่งบ่นไปกี่นาทีแล้วเรา โอเคสองนาทีแล้วที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย ไม่มีใครมาดู เข้ามาดูกันหน่อย เข้ามาดูกันหน่อย <laughs> ไม่เป็นไร แล้วแต่ แล้วแต่ศรัทธา คุณจะดู อ้าว ฝนหายแล้ว โอ้ ข้างล่างสว่างเลย จากแสงพระจันทร์ เปิดเสียงเบิ้ลหน่อย โอเค ทำไมเวลาเราเล่นไม่ได้ยินเสียงวะ เฮ้ย ฮึบ อย่า มีอยู่นิดเดียวเองเสียง ดังๆเลย ประมาณนี้พอ เนี่ยผมจะตาม แม่น้ำทางนี้ไปนะครับ ก็ค่อยวิ่งฝ่าป่าไปตอนเช้าแล้วกัน ผมเห็นพื้นข้างล่างแล้วแหละว่าดูเซอร์เวย์จากข้างบน เอ่อ ผมจะผ่านไปตรงนู้น ต้นไม้ต้นใหญ่ตรงนู้น เดี๋ยวผมวงให้นะ ต้นไม้ต้นใหญ่ทางนู้นนะครับ ท้องฟ้ารู้สึกว่าเริ่มสีม่วงนะครับ เพราะมันอาจจะใกล้เช้าแล้วล่ะนะ ผมไม่รู้นะ ดู จากสภาพเฉยๆ โอ้โอ้โห อืม อืม พระเจ้าช่วยกล้วยทอด มือเปล่าดีกว่าไหม มองง่ายกว่า โอ้โห โคตรสูงเลยครับท่านผู้ชม และไอ้เทาๆนั่น skeleton ผมจะวิ่งฝ่าไปตรงเนินตรงนู้น แล้วก็ไปตรงต้นไม้ใหญ่ แล้วก็พุ่งไปเลย ตรงไปเลย หมดละ อาหาร เราจะแตงโม ค่อยๆกระดึบลงไปดีกว่าไหม เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาวิ่งไปนาน ลงเลย โย่ ถ้าผมลงสุดนี่ตาย ตายแน่นอน ไม่รอด เฮ้ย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  อีหยังวะดิ creeper creeper อีหยังวะดิ <laughs> โอ้โห ไม่กล้าลงเลยดิ โอ้ย จะลงไงวะ โอ้โห มันรอดัก ผมเลยครับ <laughs> มันรอดักเลยเว้ย รอดักเลยเว้ย มาเลย โอ้ลงไปนี่ อื้อหือ ลงไปนี่ไม่ได้ อะไร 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 อะไรวะเนี่ย นั่นคืออะไรครับ แอ่งน้ำเล็กๆเหรอ หรือเปล่า ไม่กล้าดูเว้ย ต้องรีบไปถึงเป้าหมายให้เร็วที่สุด เพื่อหาทำเล ดีๆ โอ้โห creeper มึงเอ้ย มึง โอ้โห ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้ก็อีกตัวหนึ่ง วิ่งมาเดินมาแล้วครับ เดินมาแล้วครับ มึงอย่าระเบิดนะ มึงเอ้ย เกือบทำกูร่วงแล้ว ก็ โชคดีที่มันทำที่ลงให้นะครับ เพื่อที่ อ๋อ นึกว่า skeleton ก้อนหินนี่เอง พระเจ้า หลอนหลอนหลอน <laughs> โคตรหลอนเลย อืม นะครับ อ๋อ ขีดอาหารหมดละ เดี๋ยว กินแตงโมก่อน หวังว่าคงจะไม่มีอะไรมา ระเบิด หรือยิง หรือกัดจากข้างหลัง ถ้าผมเจอหมาก็ มีกระดูกไหมมีอยู่ มี emerald ด้วยเออเว้ยดีดี เราลืมไปลืมลืมว่ามี emerald เว้ย ฮึบ โอเค ผมอยู่ที่สูงก่อน แล้วค่อยเฮ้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 ย อะไรวะเนี่ยอ๋อติดเถาวัลย์เฮ้ยมันช่วยส่งไม่ให้เราหล่นไปแรงๆ ผม free running เลยแล้วกันเฮ้ยอ่ะ เฮ้ยเจ็บนิดหน่อยแต่ก็คืบ คืบข้ามถึงไม่ใช่คืบ ไม่ได้กดย่อ โอเคโอเคโดดรอ warming เฮ้ยอ่ะถึงด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหืม มีอย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วง จะล่วงหรือล่วง เฮ้ยอือหือถึงด้วย คันหูไม่รู้เป็นอะไร <laughs> คันหูจริงๆเออ เออใกล้เช้าละ ฮึบ อือหือถึงได้ไงวะ เรานี่มันนัก free running จริงๆอืม น่าจะไปแข่งปักกัว <laughs> อ๋อ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบ free running นะ เฮ้ยหล่นปะวะ โอเคไม่หล่น ต้นกล้า แสดงว่ามัน เดินหน้าได้เพราะว่ามันกล้าถุย หมายถึงกล้าสู้นะ ใครเอ่ย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน อัจฉริยะ อายุอืม เล่นเกมอยู่วะ ชิบ ข้ามต้น แตงโมอีกอะ จะลงไปดีไหม โหลงป่าแบบเนี้ยมันลงเฮ้ยแกะ เวลาแกะมันต้องมีของอยู่ข้างในถุย คนละแกะเว้ย ธนูตีอืมเฮ้ยอะ เฮ้ยเฮ้ยมันเน่มากลับมาเน่ กลับมาเน่เอาวูมาเอาวูมาเฮ้ยทำไมต่อไม่โดนไอ้ โอ้ยเว้ยเดี๋ยวโอ๊ย ซอมบี้ซอมบี้เอ้ย นี่เลยนี่เลย นี่อันนี้ นี่ไง เฮ้ยอย่ามากินกูวะกูเล่นเกมเกี่ยวกับซอมบี้หรือมีซอมบี้เนี่ยกูเนื้อหอมตลอดเลย อืม ไม่มีซอมบี้ผู้หญิงบ้างวะ อืม มีแต่ซอมบี้ผู้ชายเดี๋ยวเป็นเกย์หรอก เฮ้ยเดี๋ยวทางนี้คุณคุณ เย้พื้นที่โล่งนี่สัญชาตญาณผมถูกด้วยเว้ยตามแม่น้ำมาแล้วเจอ ถ้าเป็นของจริงก็ได้อยู่นะเพราะว่าแบบเออไม่ใช่อย่างนั้นคือถ้าเป็นของจริงก็สัญชาตญาณของคนก็คือแบบเออเดินตามแม่น้ำมาแล้วอาจจะเจอทางออกนี่ผมได้เอ้ยทำเลตรงนี้แถวนี้แหละเออนี่แหละตรงแถวนี้แหละผมจะเอาไปสร้างบ้านครับ นี่แหละทำทำทำ ทำเลดีมากดูดิโอ้ ซอมบี้โดนเผา <laughs> ซอมบี้โดนเผาอยู่นู้นหวัดดีลา ลาต้องสีขาวดิ ขึ้นอยู่ตรงขนมปัง ทุย หวัดดี ถูกไหม <laughs> โอเค โอเค ผมได้ทำเลแล้วล่ะ ตรงนี้แหละครับ ที่ผมจะสร้างบ้าน นะ โอเค วางโต๊ะคราฟก่อนเลย แล้วก็ เอาบ้านแบบสไตล์พออยู่ได้แล้วกันนะครับ ไม่จำเป็นต้อง สวยสาหรูละ สวย สวยและหรูหรา เอาพออยู่ได้ นะ ชั้นเดียวหรือสอง ชั้นเดียวพอ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมต้องหาแกะอีกตัวหนึ่งได้วูมาสองอันละ บ้านหลัง <laughs> ประมาณนี้พอ โคตรจนเลย เออ เดี๋ยวค่อยหาทรัพยากรแล้วก็มาทำใหม่ก็ได้นะ เครื่องเริ่มร้อนอีกแล้ว ไม่เป็นไร จะเล่นต่อจนกว่าจะสร้างบ้านเสร็จ วันนี้ผมแค่สร้างบ้านแล้วกัน มาดูว่าลักษณะบ้านผมมันจะหน้าตาเป็นไง อัปปีหรือเปล่า ผมต่อแบบให้มันทึบๆไปก่อน เดี๋ยวค่อยมา ทำหน้าต่างที่หลังแล้วกัน นะครับ โอ้ หาไม้แป๊บนึง ไอ้ต้นกล้าปลูกแถวนี้ดีกว่า จะได้มีไม้เพิ่ม อย่า อย่า เฮ้ย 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 ผู้ใด ผู้ใด นี่ผู้ใด เฮ้ย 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 โหลดหลบ อย่า หืม กระเด็นเลยกู ต้นกล้า มึงกล้าสู้มาก มึงไม่หลบเลย เล่นมุกนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย อืม มันกล้าจริงปะล่ะ มึงไม่หนีเลย คืออยู่กับที่ตลอด เออ มึงใจกล้ามาก creeper วิ่งมาใส่แล้วไม่หนีเนี่ย แต่กูหลุดจากที่ เออ ช่างเถอะ มึงใจกล้ามาก หวังว่าคงจะไม่มีอะไรมาข้างหลังอีกนะ เสียวนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ต้นไม้ต้นนี้ได้มาเยอะว่ะ ถ้าทำบ้านเสร็จเดี๋ยวไปหาถ่านกันดีกว่า คือวันเนี้ย เอาจริงๆ คือกะว่าจะเล่นนอกรอบแต่ว่า เออ ไม่มีเวลา คือตอนเช้ามันมี อุ้ย อะไร คือตอนเช้ามันมีเสียงนกเสียงอะไรร้องไง ผมก็ ไม่อยากทำตอนนั้น เสียงนกร้องแล้วมันเข้าในไลฟ์ ผมทำให้มันทึบๆก่อนเดี๋ยวค่อยทำหน้าต่างแล้วกัน อาหารเหลือสอง อาหารหมดไปสองขีดแล้วเนี่ย วางบ้านต่อ เอ้ย วางไม้ต่อ ไม่ใช่บ้าน บ้านทำไม่เสร็จ ควรวางตรงนี้เลยดีกว่า ปึ๊บ อ้าว หล่นมาเฉย สักนิดหนึ่งพอ บ้านพออยู่ได้ บ้านสไตล์คนจน ได้ไหมครับ ประตูใช้กี่บล็อกวะ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน อืม เล็กๆ บ้านหลังเล็กๆ ทำเป็นหลังคาแล้วกันเนาะ เฮ้ย เกินบล็อกเลย เดี๋ยวค่อยไปหาทานนอกรอบดีกว่า รู้สึกว่าวันนี้คงจะได้แค่สร้างบ้านแล้วกัน อะไรแบบนี้นะ หล่นไปนู่นอีกแล้ว หน้าต่างแบบโคตรปลอดภัยดูจาก ดูจากตรงนี้ เอาไม้ไปไหนวะครับ ไม้ไปไหนแล้ว ไม้ หายไปไหนวะ ไม้หายไปไหนวะ อืม เอา เอาไปไหนวะ อยู่ดีๆหายเฉย อ๋ออยู่นู่น เอ่อ บางทีผมก็คิดว่าต้นอ้อยฝั่งนู้นเป็น creeper นะ ตกใจ เสียวอยู่ โอ้โห creeper อะไรจะโชคดีขนาดนี้วะ creeper ระเบิดแล้วเจอถ่านเลย สุดยอด ใจหลายๆ ต้นกล้าอีกแล้ว เดี๋ยวพอต้นไม้ตรงนี้มันล้มหมดก็มีต้นกล้าแล้วเดี๋ยวปลูกใหม่ก็ได้แล้วกัน อืม อีกเยอะเลยเว้ย ต้นนี้ไม้เยอะมาก ของจริงทุบงี้ไม่ได้นะเว้ย <laughs> ของจริงทุบงี้ไม่ได้นะเว้ย ทุบไปมีเลือดออก เฮ้ย เอ๊ะ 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 เห็นอะไรแวบๆ เอ้ย ทำนี่ว่า โอ้โห มีถ่านด้วย เมกาบอย สวัสดีครับ เมกาบอย โอ้ ดูนั่นดิ โอ้ โอ้โห เฮ้ย ถ่านครับ ทุยถ่านด้วย โอ้ เยอะเลยอะ ฝั่งนู้นมีเหล็กเปล่า เฮ้ย ไปดูเหล็กหน่อย มีเหล็ก ไม่มีว่ะ แต่มืด เดี๋ยวผม อู้ นี่ไง เหล็กอยู่นี่ เหล็กอยู่นี่ โอเค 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 ทำบ้านต่อ เดี๋ยวค่อยมาขุดแล้วกัน โอเค เจอแหล่งแล้ว อืม เจอแหล่งแล้วครับ เหมือนอะไรสักอย่าง โอเค ครับ ไม้แปรรูป อุ้ย โทษทีที่นิ้วบัง กดกากบาทออกตรง อืม อุ้ย ฮัลโหล เฟรม สวัสดี ต้นกล้าเป็นต้นไม้ เออ เป็น เป็นต้นที่แบบใจกล้ามากเว้ย คืออยู่กับที่ creeper เดินมาแม่งไม่หนีเลย มุกกูแป๊กแล้วมั้งเนี่ย คือ อืม ผมว่ามันดูเหมือนขาดอะไรไปเว้ย คือทำเป็นทรงสี่เหลี่ยมแหละ ไม้มาหมดอะไรตอนนี้วะ โอ้ย หลังคาได้ยังได้หมดยังวะ หินถ่านตรงนี้ก็มีถ่านตรงนู้นก็มี โอ้ สวรรค์จังวะตรงนี้ อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ มีอาหารให้กินอีกเพียบ ไก่เกย โอ้โห ไก่เดี๋ยวค่อยกินก็ได้ ยังไม่รวบตอนนี้ เดี๋ยวทรัพยากรหมดก่อนที่ <laughs> ตรงประมาณนี้พอ ไม่ใช่คำหยาบนะ สองเตาวอแหวนกับ เนื้อซอมบี้เว้ย เฮ้ย หลุมเว้ย เหมืองแน่นอนแถวนี้ แน่นอน อู้ แจ็คพอต มัน อย่างโง่ อืม ก่อนหน้า เครื่องเริ่มร้อนแล้ววะ ต้องรีบ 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 อืม ถ้านอนแล้วมันจะ เซฟเร็วขึ้น ก็ อุ๊ย อะไรวะ อ๋อ เตียงสีขาวเว้ย เอ้ย เฟี้ยวอ่ะ อืม อ้าว รอให้จนกว่าจะมืด โอเค โอเค อืม เริ่มมืดแล้วครับท่านผู้ชม ผม ผมว่าผมควรเอาวันนี้ออกดีกว่า ผมจะทำทรงนี้แล้วกัน คือไม่เรื่องมากเกินกว่านี้ละ แม่งมืดละ <laughs> เหมือนกักขังตัวเองเว้ย เร็ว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 โอเค อ๋อ โอ้โห กดไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย <laughs> เอ่อ อืม ถ้ารีบนอนมันอาจจะไม่มี monster ได้มั้ง ผมต้องหา ไม้อีกแปดอันเพื่อมาทำเป็นประตู นะครับ โอ้มีวัวแล้ว เฮ้ย เอ้ย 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 หรือ อ๋อ ของดี ของดี คือเก็บข้าวมาก็เป็นทรัพยากรอย่างหนึ่งได้ในการดำรงชีวิตคือปลูกข้าวนั่นเอง ปลูกข้าว เออ ทำขนมปังเนี่ย นะ ขนมปัง เฮ้ย ทำขนมปังเพื่อแบบเวลาอาหารอย่างพวกเนื้อพวกอะไรหมดนี่ก็ เอามา กินแทนได้นะครับ เพื่อแบบเอาตัวรอดได้ ผมเลยเดินทำมาแล้ว อ๋อ หาไม้ ลืม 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 เดินโชว์ โชโล่อยู่ได้ ชิบ ลงมา ลงมา ลง ถึงป่าวะเนี่ย ไม่ถึงละ เอาแค่ตรงนี้แล้วกัน โอเค โอเค โอ้แกะเพิ่งมาหน้าบ้านเราตอนนี้เราฆ่าเพื่อนแกไปแล้วนะสองตัวเลยอืม ดีถ้า ถ้าถ้าคือผมรู้ทางออกจากป่าได้แบบ แล้วก็มาเจอแกะคือฆ่าตัวเมื่อกี้ไป ก็ ช่างช่างฮะผมพูดไปก็ไม่รู้เรื่อง ผมไม่รู้ สวัสดีมาซารุคุง ครับปะ อ๋อลืมไปไม่ได้กดตรงประตู <laughs> อุตส่าห์พูดมา ครับประตู แต่เป็นก้อนมาซะงั้นโอเค ต่อไปก็ อ๋ออยู่นี่เองเจ้าบล็อกไม้ ผมควรจะทำกล่อง หรือ ไปขุด ก่อนดีกว่า อืมอ๋อลืมไปผมมีเหล็กด้วยนี่หว่า มีอยู่สองอันครับ ผมจะทำเป็น ดาบแล้วกันเผื่อฉุกเฉิน โอเคบ้านผมเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ ขุด ขุดแร่ เฮ้ยเดี๋ยว อืม ขุดแร่อ่ะ ทำไมไม่ได้อะ pickaxe ฉุกเฉิน pickaxe ฉุกเฉินด้วย มีงี้ด้วยเหรอ pickaxe ฉุกเฉินเว้ย ฉุกเฉินจริงต้องรีบจบต้องรีบขุดแร่แล้วจบคลิปเพราะว่าเครื่องร้อนแล้วรีบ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  ทำเวลาทำเวลาให้ดีทำเวลาให้ดี อย่า โอ้แม่งหมดเร็วชิบหายทอง อ๋อ สร้างมาเพื่ออะไรวะเนี่ยทองหมดเร็วเพื่ออะไรเราจะอยู่ได้นานๆนะเว้ย อือหือ โอเคโอเค ทำเวลาทำเวลาทำเวลาล่วงอะไร ชึบชึบ ต่อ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 เร็ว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 ชึบชึบ หมดแล้ว กดเก็บหินได้ไหม อย่าเรื่องมากเรามุ่งเป้าหมายไปที่แรกอย่างเดียวขุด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 ไอ้นี่ก็ขุดไอ้นั่นก็ขุดตรงนี้ก็ขุด เก็บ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 หมดโอเค เล็ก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  กี่อันวะอันเดียวนี่ร้องไห้นะ สองเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเอ้ย ทำไมมึงไม่ได้อะ ทำไมทองนั่นไง ทำไมทองมันทำไม่ได้วะ ทองมันขุดไม่ได้เหรอโอ้แต่เจอเหล็กเยอะนะ ควรจะกลับบ้านไปครับก่อนแล้วก็เร็วๆๆๆทำเวลาทำเวลาทำเวลา ไงแกะ ไม่ยงไว้ไอ้พวกฆ่าสัตว์ แกะยังเมินเลยดูดิ แต่ว่าได้ทำเลทำบ้านแล้วก็ถือว่าดีแล้วอืม ใครรู้บ้างว่าทำไม pickaxe ทองมันขุดเอ่อขุดไอ้นั่นไม่ได้อะ ใครรู้บ้างตอบหน่อยคือมันขุดไม่ได้ อุตส่าห์เป็น pickaxe ที่ฉุกเฉินแล้วนะเว้ย โอเคมาละ โอ้เยอะเลยไหมดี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  อยากรู้จังว่าทานผมได้เท่าไหร่ผมไม่ได้ดู แล้วก็เก็บหินอีกแปดก้อนเพื่อทำ ทำเตา สามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอเคอ้าวเฮ้ยเก้า <laughs> โอ้ยเกินพระเจ้าใช่ป่าวะเก้าวะ เก้าไหมโอ้พระเจ้า ตกคณิต หรือไม่มีหมูเลยเห็นปะ ชมพูชมพูเมื่อกี้ ช่างมัน บ้านหลังพออยู่ได้นะเดี๋ยวค่อยมาพัฒนาที่หลังนอกรอบแล้วกัน ครับ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เลย ข้าวอย่างนี้ก็ได้เลย ทำ เตา แล้วก็ ทำอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งแล้วก็ เฮ้ย แล้วก็ ทานอีกกี่ก้อนดีวะ เอาไปสักสิบก้อนก่อน แล้วกัน เอ่อย่างเนื้อ ทำกล่องได้ดีกว่าอืม ทำทำกล้องไอ้กล่อง ผมต้องเก็บมาอีก สองบล็อกนะเพราะว่า ทำอันหนึ่งได้สี่บวก เวลาคูณสองก็ได้แปด ฮึบอืมเอ้ยเอาเอาโอ้ ไว้เพื่อวางไว้พระเจ้า อืม โอเค บล็อกทรายผมจะอ้าววางอะไรอีกแล้วเนี่ย อืม เล่นไหมครับทีไรนี่นิ้วผมเวลาเล่นชอบมีปัญหาทุกที บล็อกดินดีกว่าไหมเพราะว่าเดี๋ยวทรายจะเอาไปทำกระจก โอเค ชิบ ได้อยู่มั้ง ได้อยู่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  ฮะ โอเค ครับเลย กลับบ้านกันครับ เนี่ย อุดมสมบูรณ์จริงเนี่ย จริงไหม เออ อืม อุดมสมบูรณ์จริง ไฟดับเฉย อ้าว เฮ้ย เฮ้ย จะขังไว้ข้างนอกเลยเลย ครับ กล่อง โอเค ของ เดี๋ยวผมค่อยมานอกรอบนะ ดู เอาแค่สร้างบ้านก่อน เดี๋ยวค่อยนอกรอบแล้วหาของได้เยอะ เดี๋ยวจะมาถ่ายใหม่ นะครับ โอเค ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ กับ Minecraft เอ่อ ไลฟ์สด Let's Play part สองของผมนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ